จะลองตัดบล็อกดูนะครับว่าเป็นไงนะครับให้ตัดบล็อกนะครับเผยขึ้นนะครับเผยขึ้นดูความสูงนะครับโดยใช้ฟัน ปัตเตอร์เลียนนะครับกดไว้ก่อนนะครับกดไว้ก่อนกดตรงที่เราจะขึ้นนะ กดตรงที่ขนาดเราจะขึ้นนะครับแล้วเราก็ใช้หวีมาไล่ขอบ อีกทีนึงนะครับ ตรงนี้จะง่ายกว่าหวีหรือยากกว่าหวีก็ให้นักเรียนดูเองนะครับ นะครับตรงนี้ขึ้นขึ้นในลักษณะรองทรงสูงเบอร์สาม เราหาเกณฑ์ฐานบนก่อนนะครับฐานขอบบนความทุยนะครับ เรียกอย่างนึงคือความทุยนะครับ ให้ใช้หวีตวัดกลับนะครับตวัดให้กดเส้นผมไว้นะครับเวลาเราขึ้นความสูงยังไงเนียนนะครับ ความเนียนของตีนผม นี้อาจารย์จะไล่ขอบบนไว้ก่อนนะครับ สำคัญนะครับการตัดบล็อกสำคัญที่การเชื่อมนะครับ เชื่อมระหว่าง ความเนียนกับขอบตีนผมนะครับโดยการใช้หวียกนะครับ อ้าวขอหนึ่งเบอร์หนึ่งมาหน่อย ล้มด้านไหนนะครับให้เราสวนทางตลอดนะครับ ให้สวนทางเส้นผมตลอดนะครับ โดยการเชื่อมตวัดขึ้นให้ใช้เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งให้เชื่อมกับเบอร์สาม ช่วงสะบัดนะครับสะบัดข้อมือให้ทำให้ทำให้มันเชื่อมกันกับ ในบล็อกเบอร์สามให้ได้นะครับ ที่เห็นเป็นจุดดำๆก็คือเราไล่เชื่อมไม่ได้เราก็ต้อง ดันขึ้นเชื่อมให้ได้นะครับ อ่าพอเราไล่ไล่เบอร์หนึ่งได้นะครับตีนผมเรายังไม่เนียนยังไม่ขาวดียังไม่ สวยนะครับเราก็ใช้ ศูนย์จุดห้า ไล่อีกทีหนึ่งนะครับไล่ตีนผมอีกทีหนึ่ง ใช้ถนัดบล็อกก็ใช้บล็อกครับถนัดหวีใช้หวีนะครับ แต่ยังไงพื้นฐานเราก็ต้องมีหวีนะครับในการเก็บไล่ขอบไล่ความเนียน จะมีแบตเตอรี่กัดร่องนะครับ ที่อาจารย์เชษฐ์กำลัง จะทำอยู่ในการโมนะครับ modify นะครับ modify ใหม่นะครับ ความแรงนะครับ ความแรงของแบตเตอรี่ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อของแพงนะครับ ลองลองดูนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวอาจารย์เชษฐ์จะมาให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ดูกัดร่องของอาจารย์เชษฐ์นะครับ
นะครับ
แกงให้ถูกครับตะแคงให้ถูกมุมใดมุมหนึ่งนะครับ เอียงแบตเตอรี่ประมาณสี่สิบห้าองศาเปล่าๆมันก็ร้อยกว่าบาทนะครับ แต่เวลาโมขึ้นมานะครับ ดูนะครับ เวลาอาจารย์เชษฐ์จิกร่องนะครับ ของจริงใช้ได้เลยครับ อย่างเงี้ย โมดิฟายไม่ได้ผ่าท้องนะครับ ไม่ได้ผ่าท้องแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ตัวเก่านะครับอาจารย์เชษฐ์ลองมาทำดู นะครับ เป็นเครื่องโมนะครับ เห็นจริงไหมครับ การกัดร่องนะครับ การตัดวัยรุ่น ส่วนมากทุกวันนี้ไม่ต้องขาวก็ได้ครับ ไม่ต้องขาวนะครับ ผมดูการกัดร่องข้างหน้านะครับ การกัดร่องข้างหน้านะครับ คมไม่คม นะครับ เราสามารถแต่งให้โค้งได้ นะครับ ตรงนี้ทั้งโมเครื่องนะครับ โมเครื่องรับเซาะ แต่งฟันนะครับ รับคม นะครับ ของดีราคาถูกนะครับ อยากให้นำให้ เพื่อนๆชาว บาร์เบอร์นะครับ หรือลูกศิษย์ลูกหานะครับ สนใจนะครับ จะเข้ามาดูนะครับ ตัวนี้ กัดแท้กัดคมแน่นอนครับเนี่ย ตัวนี้จะเหมาะสมสำหรับผู้หญิงด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าผู้หญิงส่วนมากจะไม่เก่งใบมีดในการกันขอบนะครับ นะครับ แล้วลากมาเห็นจริงครับ เห็นจริงเนี่ยของจริงนะครับ ใครสนใจยังไงแท็ก แชทมาถามอาจารย์เชิดมาถาม ทางเพจโรงเรียนได้เลยนะครับ อ้าวก็มาดูความเรียบร้อยอีกทีนึงนะครับ ตัวเคไมธรรมดาครับ เรามาโมแบบใหม่นะครับมาโมแบบใหม่นะครับ รับคมใหม่แต่งฟันใหม่ นะครับ ไม่แพงครับ อาจารย์เชษจะขายคงขายถูกกว่าท้องตลาดแน่นอน นะครับ พอเรากันขอบสวยนะครับแบบ ใช้ในลักษณะมีดโกนเราก็จะง่ายนะครับ โอเค อ่าทีนี้จะไล่ซอยให้ดูนะครับไล่ซอยให้ดู ที่ไหนนะครับ มากผู้ชายนะครับจะเหนือคิ้วนะครับเราก็ตัดมาก่อนตัดหา guideline นะครับตัวนี้ ตัดมาเลยครับ ตอนนี้ guideline guideline กลางนะฮะไล่ขึ้นมาหวีเสยขึ้นมาเลยนะครับหวีกลางขึ้นมาปั๊บแบ่งครึ่งฝั่งซ้ายครึ่งหนึ่งฝั่งขวาครึ่งหนึ่งนะครับ แบ่งผมให้ดูเป็นช่อนะครับแล้วจับขึ้นมาในแนว อ่าเป็นร่องนะครับเป็นร่องเป็นช่องนะครับขึ้นมาลักษณะผู้ชายนะครับท่านขึ้นมาปุ๊บสามนิ้วท่านก็ต้องยกยาวสามนิ้วถ้าจะให้มีความทุยนะครับ ให้ใช้ปลายนิ้วของท่านสองนิ้วโคนนิ้วท่านต้องโยกออกมานะครับให้มีความทุยนะครับถ้าอยากได้ความทุยนะครับเราตัดไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งตัดตัดธรรมดาก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งตัดไปพวกที่มันตัดยากนะครับให้เราคุ้นเคยก่อนตัวนี้ลักษณะอาจารย์จะตัดในลักษณะมีหลังทุยนิดนึงนะครับ ส่วนที่เราตัดไปแล้วปุ๊บนะหวีมาข้างหน้านะครับส่วนข้างหลังเราก็หวีมาเป็น guideline ต่อนะครับ แบ่งซ้ายแบ่งขวาอย่างละครึ่งนะครับ อย่างละครึ่งขึ้นมานะครับ ในการซอยยกขึ้นมานะครับปลายชนปลายนะครับถ้าด้านหลังไม่ยาว นะครับส่วนที่เราตัดไว้หวีกลับมานะครับส่วนหนึ่งก็เก็บมาเพื่อเป็นหลัก guideline ต่อนะครับ ง่ายๆนะครับของผู้หญิงก็เหมือนทรงเสยนะทรงเสยของโรงเรียนเสยชนพิษเรานะครับเราก็ใช้ในลักษณะตัวนี้นะครับตัดตรงธรรมดาก่อนก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องไปตัด point cutting หรือ ฟันปงฟันปลาอย่างนี้ก็ได้นะครับยังไงก็ได้ขอให้ความคล่องเกิดขึ้นก่อนนะครับ แล้วทีนี้นะครับเราตัดเสร็จ ตรงกลางแล้วนะครับตรงกลางเราใช้น้ำฉีดอีกทีนึงนะครับ ฉีดพอประมาณนะครับไม่ต้องฉีดให้ลูกค้าเปียกมากนะ สำหรับช่างใหม่เราต้องใช้น้ำนะครับในลักษณะ การ จับเส้นผมมันถึงจะจับง่ายนะครับถ้า ช่างเก่าแล้วเขาเขาไม่ฉีดน้ำก็ได้นะครับแต่ช่างใหม่เราฉีดน้ำนะครับเพื่อกันนะครับเราแบ่งเส้นซี่กลางนะครับระหว่างหัวนะครับ กลางหน้าผาก กลางจมูกนะครับแบ่งซี่กลางขึ้นมาครับหลักแต่ละหลักที่เราหาไว้ช่อง ช่องกลางมันก็จะตกไปฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ การการซอยข้างๆนะครับก็เหมือนลักษณะการแบ่งกีบส้ม นะครับหวีขึ้นมานะครับพยายามยืนอยู่ด้านหลังลูกค้านะครับ เอาเราหลักชนหลักเลยครับหลักชนความทุย ชนที่เราขึ้นขึ้นทรงนะครับความสูงที่เราขึ้นทรงนะครับแล้วปล่อยมานะครับแบ่งเป็นช่องเป็นช่องมา ซ้ายขวาทำเหมือนกันครับ ซ้ายขวาทำเหมือนกัน นะครับ ครับไม่ว่าการคว่ำมือหรือการหงายมือนะครับ ให้เกิดความคล่องนะครับ ซอยด้วยซาลอนซอยด้วย barber นะครับ หลักการตัดด้วยกรรไกรการตัด ด้วยการยกหวี ลงมาซอยนะครับ ได้หมดนะครับ ต้องได้หมดนะครับ เป็นช่าง สมัยนี้เราต้องตามยุคตามสมัยให้มันทันนะครับ ครับ หลักชนหลักนะครับ หลักชนหลักเหมือนกันแบ่งกีบส้มเหมือนกันนะครับ ฝั่งขวา ใช้ในว่าหลักชนหลักนะครับ ตัดไปก่อนตัดไปก่อนธรรมดาไปก่อนนะครับ เราคล่องเมื่อไหร่เราคล่องเมื่อไหร่เราก็ ค่อยมาตัดแบบ point cutting ตัดสลับฟันปลาหรือ อะไรเยอะแยะนะครับ เทคนิคการซอยนะครับ เทคนิคการซอยเยอะแยะมากลีลาการซอยแต่ละช่างแต่ละคนนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ เราก็ดูจุดตรงไหน ใครดีอะไรเอามาพื้น เอามาปรับ ความพัฒนาของเรานะครับ อะไรเช็คอีกทีหนึ่งในการซอยขึ้นมาปุ๊บเราจะดูว่ามันติดคงติดขอบอะไรไหมนะ ใช้ลักษณะกรรไกรตัดใช้แล้วใช้ฟันปลาสับนะครับ หนามากสับมากหนาน้อยสับน้อยครับ นะครับ ใช้ในการยกนะครับ ยกเป็นจุดนะครับ เราไม่ซอยเป็นมั่วๆไปนะครับ จุดไหนมีขอบมีอะไรให้เรายกมากนะครับ ยกบ่อยๆ จุดไหนไม่มีก็ลงไปสับของเขาออกนะครับ อย่าลืมว่าอย่าย้ำอยู่กับที่นะครับ ใช้ฟันปลานะครับ ถึงไม่ขาดหมดแต่ถ้าท่านย้ำอยู่กับที่นะครับ มันจะเกิดเป็นขอบเป็นแหว่งนะครับ ใช้ให้ได้นะครับ ใช้อุปกรณ์ให้คล่องมือนะครับ เรามาไล่เช็คอีกทีหนึ่งก็คือไล่ขอบบนดูนะครับ ว่ามีขอบไหมหรือซอย เลี่ยนไล่ขอบทีหนึ่งจะเกิดความซอฟต์ขึ้นมานะครับ ขอบเราจะไม่มีนะครับ งานจะซอฟต์ไล่ขอบนะครับ ไม่ว่าจะจะยกด้วย แบตเตอรี่นะครับ กับหวีนะครับ หรือการขูดด้วยมือ อย่างนี้ครับถ้าการขูดด้วยตัวนี้นะครับ เราต้องระวังหน่อยนะครับ คือการจบงานแล้ว มันจะมีผมที่ชี้ออกมานะครับ เราก็ต้องไล่ขอบออกไปหน่อย นะครับ ไม่ให้ชี้ไม่ให้ ให้ดูล้มหลอมแหลมๆนะครับ แต่ท่านใดที่ยังไม่คล่องเราก็ใช้หวียกในการไล่ขอบนี้ก็ได้ครับ ถ้าท่านคล่องแล้วก็ ใช้ลักษณะการคว่ำแบตเตอรี่นะครับขูด ลงไปนะครับ มันจะเหมือนที่ว่าเราจะมี เหมือนตอเหมือนเสี้ยนนะครับ เส้นผมที่โผล่ออกมาเราก็ไล่ออกมานะครับ ทำให้ได้ทำให้เป็นนะครับ ทำอยู่บ่อยๆนะครับเกิดความเคยชินเอง วันนี้วันที่สองของงานทุ่ง
รอให้อาจารย์ตรวจ
ศรีเมืองอุดรนะครับ เนี่ย วานเยอะมากอ่าเรามาดู เสร็จแล้วข้างหน้านี้ อาจารย์ไม่ได้ถามลูกค้านะครับอาจารย์ตัดสินใจเอง นะครับ อ่านี่นะครับดูเครื่องโมของอาจารย์นะครับเครื่องโม อ่าเห็นจริงๆนะครับฟังเสียงจริงๆเสียงดังจริงๆ กัดจริงๆครับ กัดจริงๆคมจริงๆนะครับ ไม่ได้ผ่าท้องนะครับไม่ได้ผ่าท้องเพิ่มความแรง รับความคม ก็กันขอบหน้าผากธรรมดานะครับกันให้ตรงนะครับ มุมเฉียงลักษณะมุมเฉียงนะครับไล่ขึ้นไปมันจะ เข้ามาเหมือนลูกแก้วอยู่ข้างบนนะครับ เรามาหาขอบลูกแก้ว ฝั่งนี้เสร็จแล้วครับฝั่งนี้อาจารย์เสร็จแล้วอาจารย์มาดูฝั่งหนึ่งเราไม่ถนัดให้ใช้กิฟนะครับให้ใช้กิฟติดก่อนนะครับ แล้วกิฟก็ดูระหว่างนะครับดู ระหว่างเถิกนะครับเถิกเข้าเราเข้าไปตรงไหน นะครับกลางหน้าผากเราจากกลางหน้าผากไปหาเถิกกลางหน้าผากมาหาเถิกเหมือนกัน แต่ตัวนี้อาจารย์กันขอบไว้แล้วนะครับกันขอบไว้แล้วก็จะง่ายในการลงใบมีดนะครับ ลองมาดูกันนะครับเวลากันนะครับเราทำยังไงนะครับ กันจากหน้าผากที่เขาเรียกว่าเถิกนะครับเถิกลงมามาหา มาหาลูกแก้วนะครับลูกแก้ว นะครับมุมเส้นนี้จะให้ตรงนะครับ ครับ เรากันด้วย เครื่อง modify นะครับแล้วลงด้วยมีดโกนนะครับเส้น เส้นจะคมชัดมากเลยนะครับเส้นจะคมชัดมาก นะเป็นช่างตัดผมให้สวยนะครับต้องกันให้สวยด้วยนะครับ นี่อาจารย์เชิดจะโค้งนิดหน่อยนะครับโค้งนิดหน่อยข้างจอนค่อนข้างใหญ่ไปนิดนึงนะครับ ช่างในอยากใช้ ลูกค้าอยากได้เล็กนะครับเราก็ระบายลงมาปุ๊บนะครับให้เล็กลงมาอีกก็ได้นะครับ แล้วแต่ความ พอใจของลูกค้านะครับสั่งเรา ครับเขาสั่งยังไงเราทำอย่างนั้นได้นะครับ เป็นช่างบางทีเราก็ต้องแนะแนวแนะนำลูกค้าให้ได้นะครับ ครับการใช้มีดโกนนะครับต้องระวังหน่อย ครับของมีคมนะครับ พลิกมือเล่นมือตลอดนะครับพลิกมือคว่ำมือ นะครับโกนขึ้นโกนลงให้ได้นะครับ ให้ยืนท่ายืนท่ากันให้สง่านะครับ ไม่คว่ำหัวลูกค้ามากนะครับเสร็จไปข้างหนึ่ง